แอบถ่ายมึงแล้วนะ
งานเยอะก็อยู่กันอ่ะ
เยอะสิ นอนเว้นทั้งเว้นเลย นอนเว้นทั้งวันเลย เออแน่นอนแน่นอน คิดฮอดมึงเด้เนี่ยจึงมาหา แอบถ่ายมึงอยู่เด้เนี่ย ไม่มันมีกระเทยถามหามึงอยู่แถวนั้นนะ กระเทยอยู่ซีเจนะ เอ๊ะทำไมมึงมาอยู่สำนักงานใหญ่มึงรูปหล่อขึ้นวะ ตามหาช่างใหญ่เด้เนี่ย ช่างใหญ่ผม เฮ้ยมึงหันมายิ้มหวานๆสักเหมือนกับอยู่บ้านห้าเด้ โอ้รูปหล่อก็ค่านี่วะ นี่แหละเขาเห็นคลิปวิดีโอเมื่อนั้นน่ะเขากรี๊ดว่าสัน สาวกรี๊ดกราดว่าสัน ยอดวิวเป็นล้านหมดนั่นนี่นะ ไอ้น้องมึงอยู่ยังไงว่าอยู่ยามาฮ่าใส่เสื้อฮอนด้าเนี่ยวะ โอ้บักฮานี่ลงแบรนด์เจ้าของหรอวะ รอเด้อ นี่คือน้องต้านะครับ น้องต้าครับ ช่างใหญ่ผมครับ ผมตามหามันเจอแล้ว มันหายหน้าหายตาไปจากผม โคจรออกจากชีวิตผมไปประมาณ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเหลือน้ำยา
เกือบอาทิตย์
น้ำยาล้างเบรก
ได้ครับได้ครับ
น้ำยาทำความสะอาดใช่ไหม
แม่นแม่นครับ อันกระป๋องนาย กระป๋องหนึ่งเด้อ โอ้ แล้วรถเคอรี่ตัวนี้ วันเคอรี่มีแต่รถกระบะรถปิกอัพไม่มีฮอนมอเตอร์ไซค์บัดนี้มันเฮ็ดแต่เป็นแต่เงินแห้งกัน โอ้มึงก็ซ่อมดีๆไปเบียดป้ายเขาเอาเอาเอา วุ่นวายอีหลีวะ กูนี่ได้วุ่นวายมึงไม่ใช่มึงวุ่นวายกูเด้ <laughs> เอาพอแล้วครับเดี๋ยวคลิปมันสิยาวเกินไป เอาเบิ่งคนรูปหล่อไปซ้ำนี่แหละมันอายกล้องแล้วมันหนีไปแอบซ่อนนะครับ ไปทำงานด้านข้างหลังแล้วครับ